สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับเพชรคฑาวุธแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน 50 สมัยสูญเสียบุคคลสำคัญในครอบครัวไปครับหลังจากที่แข่งขันจนเป็นแชมป์ 50 สมัยในที่สุดเพชรคฑาวุธนะครับก็ถึงคราวอำลารายการแล้วโดยเพชรคฑาวุธได้ออกมาร่ายยาวเปิดใจถึงเส้นทางของเขาจากไมค์ทองคำ3ฤดูสู่การกลับมาบนเวทีดวลเพลงชิงทุนที่ได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนๆโดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับได้นำเสนอไปก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับเพชรคฑาวุธก็ได้สูญเสียบุคคลสำคัญคนในครอบครัวนั่นก็คือคุณลุงนะครับโดยเพชรคฑาวุธนั้นได้โพสต์ข้อความไว้บน Facebook ระบุนะครับบอกว่า 13:58 น.ยากที่จะบอกกับใจตัวเองว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติที่ลุงคอยเตือนคอยสอนคอยบอกคอยเป็นห่วงทุกความหวังดีหลานคนนี้ไม่เคยลืมนะอย่าลืมรอดูความสำเร็จของหลานในวันข้างหน้าด้วยนะลุงน้อยอีก2เดือนหนูก็จะซื้อปลาหมึกมาให้แล้วหลังจากนี้อยากกินอะไรไม่ต้องรอแล้วนะเอาเงินไปซื้อเลยนะจะทำบุญให้ลุงเรื่อยๆนะวันนี้แต่งตัวหล่อให้ลุงแล้วเที่ยวให้เต็มที่นะครับช่วยให้หลานดังๆเหมือนคนอื่นๆเขาด้วยนะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาให้คาถาหลวงปู่ทวดคอยนำทางทุกทางที่ไปนะลุงน้อยขอบพระคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆความเป็นห่วงที่มอบให้ลุงน้องเพชรด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับจากนั้นนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเพชรคฑาวุธกันจำนวนมากอาทิแม่เสียใจด้วยนะครับลูกน้องเพชรและครอบครัวนะครับเกิดแก่เจ็บตายเราต้องพยายามเข้าใจมนุษย์เกิดมาพร้อมกับความตายขอให้ลุงไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับอีกข้อความนะครับก็บอกว่าครับคุณลุงภูมิใจและสบายใจแล้วครับน้องเพชรคุณพ่อคุณแม่คุณย่าและน้องเพชรน้องชายคนดีของพี่ต้องดูแลสุขภาพกันทุกท่านเลยนะครับจะได้มีกำลังต่อไปด้วยรักและห่วงใยทุกท่านครับอีกข้อความนะครับบอกว่าขอแสดงเสียใจกับการจากไปของลุงด้วยนะครับน้องเพชรขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเทินสาธุอีกข้อความนะครับบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับน้องเพชรลุงไปสบายแล้วขอให้ลุงไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงอะไรเสียใจด้วยจ้าก็เป็นข้อความบางส่วนนะครับที่เข้ามาแสดงความเสียใจกับเพชรคฑาวุธที่สูญเสียคุณลุงไปนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเพชรคฑาวุธได้แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนจนสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด 50 สมัยและก็ได้เงินรางวัลจากรายการไปกว่า 1,200,000 บาทและความสามารถของเพชรคฑาวุธนะครับก็ทำให้เพชรคฑาวุธนั้นมีแฟนๆจากรายการจำนวนมากจนทำให้ก้าวต่อไปของเพชรคฑาวุธนั้นน่าติดตามเป็นอย่างมากครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ